อันเหมาะสมสำหรับพิธีเปิดงานแข่งขันเรือยาว ประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะ
กับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดบุรีรัมย์ ด้านบนเวทีครับ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ปีน้ำน้อย <coughs> น้ำไม่เยอะเลย
ได้เรียนเชิญ
น้ำลด
นายสนทนาชันถาวรนายอำเภอสตึกประจำแท่นกล่าวรายงานครับ เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอสตึกยืนแถวด้านหลังท่านนายอำเภอสตึกครับ
ปีนี้น้ำน้อยท่านผู้ชม
ครับในลำดับนี้เรียนเชิญท่านสนทนาชันถาวร นายอำเภอสตึกกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ กับผมนายสนทนาชันถาวรนายอำเภอสตึก ในนามคณะกรรมการจัดงานขอกราบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ กับผมให้ขออนุญาตเรียนประวัติความเป็นมาของการจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวโดยสังเขปดังนี้ งานประเพณีนี้ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ในระยะเริ่มแรกประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำมูลจะนำเรือซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันมาทำการแข่งขันในฤดูน้ำหลากสื่อถึงความผูกพันกับสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชนและเป็นการบวงสรวงเจ้าพ่อวังกูดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอสตึกนับถือและอำเภอใกล้เคียงให้ความศรัทธาจากนั้นได้มีการสืบสานและพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเป็นประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้จัดการแข่งขันเรือยาวจำนวนสามประเภทได้แก่ หนึ่ง ประเภทเรือไม้ขนาดใหญ่ไม่เกินหนึ่งฟุต ห้าสิบห้าพายมีจำนวนหกลำ เรือที่ชนะ จะได้รับพระถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัล สอง ประเภทเรือไม้ขนาดกลางไม่เกินสี่สิบฝีพายมีจำนวนหกลำเรือที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเงินรางวัล สาม ประเภทเรือท้องถิ่นไม่เกิน สามสิบหก ฝีพาย มีจำนวน สิบสาม ลำ เรือที่ชนะเลิศจะได้รับ ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พร้อมเงินรางวัล ในปีนี้เป็นปีมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง เนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษา คณะกรรมการจัดการแข่งขัน จึงได้มีขบวนแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทานที่ยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ มีขบวนแห่วิถีวัฒนธรรมลุ่มน้ำมูล ขบวนช้าง แต่งองค์ทรงเครื่องร่วมเดินเทิดพระเกียรติเป็นจำนวนมาก การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดบุรีรัมย์ กระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอำเภอสตึก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพไทย พี บี เอส องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอสตึก พ่อค้าประชาชน ซึ่งได้สละแรงกายแรงใจพร้อมสนับสนุนเงินงบประมาณ ส่งผลให้การจัดงานดำเนินมาด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีได้กรุณากล่าวเปิดงานการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ปีนี้น้ำจะน้อยไปพอสมควร
ชาวอำเภอสตึกชาวจังหวัดบุรีรัมย์
แต่ก็ยังสามารถ
ท่าน ผู้มีเกียรติ
แข่งขันได้ปกติ
นักท่องเที่ยว และประชาชนท่านครับ ท่าน
เรือไม่ยอมมาอยู่ที่หน้ากองอำนวยการเลย
ท่านอนุชา ได้มอบหมายให้ผม ทำหน้าที่เป็นการรวมพลังอันยิ่งใหญ่จากทุกภาคส่วน ของอำเภอสตึกและพี่น้องชาวบุรีรัมย์ ที่ได้ช่วยกันส่งเสริมสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี ประเพณีการแข่งขันเรือยาว ซึ่งนับเป็นกิจกรรมที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีของวิถีชีวิต ที่ผูกพันอยู่กับสายน้ำและธรรมชาติมาอย่างเนิ่นนาน ในโอกาสนี้ผมจึงขอชื่นชมและขอขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงาน และทุกภาคส่วนที่มีความเกี่ยวข้อง ที่ได้ช่วยกันผลักดัน ทำให้การจัดงานในครั้งนี้ เป็นการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ จัดงานได้ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ และขอขอบคุณ ทุกส่วนที่ได้สนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐและเอกชน การจัดงานแข่งขันเรือยาว และขอให้ความร่วมมือความมีน้ำใจ ของความเป็นนักกีฬา ทุกทีมครับได้รู้จัก ความรู้แพ้รู้ชนะรู้ให้อภัยครับ การจัดการ ซึ่งทีมที่ประสบความสำเร็จในโอกาสต่อไปก็จะแสดงความยินดีกับ ทีมที่ชนะเลิศ และก็ทีมที่ยังเป็นรองรองลงมาก็ขอให้ท่าน ได้ฝึกฝนให้เกิดความชำนาญมากๆขึ้นไป ท้ายนี้ ขอขอบคุณ และก็ขอ ให้คณะกรรมการผู้จัดงาน พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์นักท่องเที่ยวและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมประเทศชาติ และสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับจังหวัดบุรีรัมย์และประเทศชาติต่อไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอเปิดการจัดงานแข่งขัน เรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
ลำดับนี้ เรียนเชิญท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีประกอบพิธีลั่นฆ้องชัยเพื่อเป็นสิริมงคลยิ่งในพิธีเปิดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบเรียนเชิญค่ะ
เรือไม่มา
พิธีเปิดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลำน้ำมูลบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการและยิ่งใหญ่ขอเสียงปรบมือยาวๆเพื่อเป็นการให้เกียรติท่านประธานและเพื่อความยิ่งใหญ่ของงานแข่งเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับและในโอกาสนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับลำดับที่หนึ่งขออนุญาตแนะนำท่านประธานในพิธีครับท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ขออนุญาตแนะนำท่านจิตสุภาหินยงวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขออนุญาตแนะนำท่านรังสรรค์วรรณเสนผู้อำนวยการกลุ่มมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น รักษาราชการแทนท้องถิ่นจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำพันตำรวจโทสามารถหลายสงรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสตึกครับ
ให้กรุณารับมอบเงินสนับสนุนจากองค์กรหน่วยงาน ตามลำดับดังต่อไปนี้ค่ะ สนุนให้กับท่านประโรงรับจำนำ